โปรโมชั่นรุ่น B Series ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ส่งแบบไม่มีงวดย่อยรายเดือนได้นานถึง สิบ ปี ฟรีอุปกรณ์เนี่ยสามชิ้นลูกค้าสามารถเลือกได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์ต่ายคูโบต้าชัยภูมินะคะ จะมาแนะนำรถรุ่น B Series ค่ะ วันนี้มีรุ่น บี ยี่สิบสี่ แล้วก็ บี ยี่สิบเจ็ด นะคะ ลูกค้า ก็คือความกว้างของล้อ บี ยี่สิบสี่ กับ บี ยี่สิบเจ็ด จะไม่มีความต่างกันมากนะคะ จะอยู่ที่เมตรสิบนะคะ ก็คือเข้าร่องอ้อยได้ปกติค่ะ เมตรร่องอ้อยที่เมตรสามสิบนี่จะเข้าได้ปกติส่วนอุปกรณ์ต่อพ่วงจะมีอยู่สามชิ้นค่ะ ก็คืออุปกรณ์ต่อพ่วงก็คือเป็นผานแล้วก็เป็นโรตารี่โรตารี่ก็คือตัวปั่นนะคะ ตัวปั่นทำความสะอาดในร่องอ้อยค่ะ แล้วก็เครื่องสางใบอ้อยนะคะ ลูกค้าเครื่องสางใบอ้อยนี่ก็คือคุณสมบัติของเครื่องสางใบอ้อยจะทำให้ลูกค้าเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ไวขึ้นแล้วก็สะอาดขึ้นค่ะ ข้อแตกต่างกันอีกตัวหนึ่งก็คือ รุ่น บี ยี่สิบสี่ จะไม่มีตัว draft control ส่วน บี ยี่สิบเจ็ด จะมี draft control นะคะ ซึ่งตัวนี้จะควบคุมหางอัตโนมัติค่ะลูกค้า ซึ่งเป็นพัฒนาการที่เพิ่มขึ้น แล้วก็อีกอย่างก็คือ บี ยี่สิบเจ็ด จะมี ผ้ายางรองพื้นเพิ่มมาอีกนะคะสำหรับโปรโมชั่นรุ่น B Series ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าไร่อ้อยนะคะ สามารถส่งแบบไม่มีงวดย่อยรายเดือนได้นานถึง สิบ ปีเลยนะคะ ลูกค้าฟรีอุปกรณ์เนี่ยสามชิ้นลูกค้าสามารถเลือกได้เลยค่ะ ไม่ต้องดาวค่ะ อุปกรณ์ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากส่งงวดที่ถูก ลูกค้าก็สามารถดาวที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ ถ้าสนใจสอบถามได้ที่เพจคูโบต้าชัยภูมิเลยนะคะ